พระปากน้ำดีกว่า อันนี้เป็นรุ่นสาม นะครับ เรามาต่อนะครับ ท่านใดที่มีพระปากน้ำรุ่นแรกหรือรุ่นสามเนี่ยนะครับ อย่าแกะนะครับ ถ้ามีกรอบเงินอะไรอย่างเงี้ยกรอบทองเงี้ยถ้าไม่ชำนาญอย่าแกะหรือว่าถ้ากรอบเงินอย่างเงี้ยถ้ามาจากอันนี้คือกรอบเงินจากวัดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นสามจะเป็นเม็ดเม็ดไข่ปลานะครับ ถ้าเป็นรุ่นสามจะเป็นเม็ดเม็ดไข่ปลาถ้า เป็นรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นถักเกลียว นะครับ นะครับ ถ้ารุ่นแรกจะเป็นถักเกลียวรุ่นสามจะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับเนื้อสมเด็จใช่ครับก็จะเป็นต้นตำรับของพระเนื้อผงเป็นพระอาจารย์ของสมพระ สมเด็จพุทธจารย์โตด้วยนะครับอันนี้เป็นปากน้ำรุ่นสามนะครับเห็นไหมเนื้อน้ำมันอันนี้เป็นรุ่นสามนะครับก็หลักหมื่นสภาพนี้ก็หลักหมื่นสวยๆถึงเป็นแสนนะครับแต่ต้องสวยจริงๆนะครับถึงจะเป็นขนาดนั้นได้นะครับ นี่อันนี้ถ้ามีเลี่ยมเงินมาอย่างนี้อย่าแกะนะครับเอาไหมผมเช่าได้ทั้งเลี่ยมอย่างนี้เลย นะครับยิ่งมาทั้งเลี่ยมอย่างนี้ผมยิ่งชอบ นะครับยิ่งให้ราคาเพิ่มอีกนะครับชอบมากแต่ต้องปิดเดิมนะครับดูออกนะฮะ อันไหนปิดเดิมปิดใหม่นะครับนี่ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นปากน้ำรุ่นสามพิมพ์ตื้นเห็นไหมครับ นี่เนื้อท่านเป็นเนื้อน้ำมันองค์นี้รุ่นนี้เนื้อจะมีเนื้อหลายโซนนะครับเนื้อแก่ผงเนื้อน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างแรกเลยนะเนื้อพระท่านก็ชอบปีลานนะครับคล้ายๆ นะครับ เนี่ยจะมีพลาสติกโคมนะครับพระท่านชอบปิดลานนะครับนี่ แล้วเนื้อท่านเนี่ย เนี่ยจะมีเม็ดอะไรต่างๆเนี่ย เนื้อหาเนื้อน้ำมันเนี่ยจำง่ายนะครับของปากน้ำเนี่ยนะครับจำไม่ยากคังปากน้ำ <laughs> นะครับนะอันนี้ยังไม่ได้เปิดราคานะครับต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าผมพยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีปากน้ำเลี่ยมเดิมหรือไม่เลี่ยมเดิมอย่างเงี้ยก็รับเช่าทุกสภาพนะครับจะสวยแชมป์หรือองค์ละรุ่นแรกองค์ละหลักแสนสวยๆจริงๆองค์ละหลักล้าน หลักแสนปลายๆผมก็เคยเช่ามาให้เห็นแล้วนะครับหลักล้านไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อย่างนี้หลักหมื่นนะครับเนื้อน้ำมันเนี่ยเนื้อน้ำมันเนี่ยท่านชอบเป็นอย่างนี้นะครับปากน้ำรุ่นสามเนี่ยเนื้อน้ำมันจำสีเนื้อแม่นๆเนี่ยจำสีโทนแม่นๆนะครับเนื้อน้ำมันพวกเนี้ย นะครับมีชัยไปกว่าครึ่งบางทีก็จะเกิดเป็นมะละมะละบ้างถ้าโดนเหงื่อ นะครับเห็นไหม ท่านจะเป็นรอยแย่ๆบ้างเห็นไหมปากน้ำนะครับรุ่นสามเนื้อน้ำมันแล้วเนื้อน้ำมันอย่างเงี้ยโซนอย่างเงี้ยดูง่ายแบบโอ้โหชนิดเรียกว่าง่ายมากๆนะครับ นี่รุ่นสามเนื้อน้ำมันอย่างเงี้ยต้องส่องบ่อยๆนะครับพระเนื้อผงเนี่ยต้องใช้ความเคยชินด้วยนะครับตามทรงพิมพ์แม่นๆนะครับอยู่ในเลี่ยมถามว่าอยู่ในเลี่ยมอย่างนี้โอ้คุณคังเช่าได้ไหมเช่าได้นะครับ นี่ เช่าได้นะครับ จะมีสองแบบนะครับก็จะน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าตอนที่ผมอ่านหนังสือนะครับเออพระปากน้ำเนี่ยตอนออกจากวัดก็จะมีแบบไม่เลี่ยมกับเลี่ยมนะครับก็เลี่ยมเสียค่าเลี่ยมเพิ่มอีกห้าบาทหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ เสียค่าเลี่ยมเงินเพิ่มอีกห้าบาทหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ นี่ เนี่ยนะครับด้านหลังก็จะมียันนะครับอันนี้ก็ยันให้สึกๆหน่อยยันยันอาจจะกดไม่ติดหน่อยเห็นไหมก็จะมีรอยแหยะนะครับเกิดจากธรรมชาติเลย นะครับ มีรุ่นสี่ไหมครับมีนะครับรุ่นสี่นะครับมีนะครับ อยากได้หลุมช่วยราคาวัดช้างให้ราคาแบ่งปันสักองค์จะไว้เลี่ยมทองใส่ครับก็ลองติดตามทุกวันศุกร์นะครับไลฟ์สดแบ่งปันพระผมนะครับทุกวันอังคารก็จะเป็นพูดคุยนะครับ เนี่ยเนื้อหามวลสารอย่างนี้เลยแน่นๆเนื้อน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามีเลี่ยมเงินอย่างนี้ประกาศอีกรอบนึงอย่าแกะนะจ๊ะ ยิ่งมีเลี่ยมเงินด้วยยิ่งแพงนะครับผมยิ่งชอบ นะครับเอาไว้ว่าผมชอบแล้วกัน เนี่ย เนี่ย เลี่ยมเงินรุ่นแรกกับรุ่นสามคนละแบบกันนะครับอันนี้เป็นรุ่นสามจะเป็นเม็ดไข่ปลาอย่างเงี้ยรุ่นเกลียวเชือกเกลียวถักเนี่ยจะเป็นรุ่นแรกนะครับ นี่ ท่านใดมีเนี่ย ปากน้ำรุ่นแรกหรือรุ่นสามเนี่ยถ้ามีเลี่ยมเงี้ยผมพยายามเก็บแล้วถ้ามีเลี่ยมเงินอย่างเงี้ยนะครับจากวัดนะครับ แต่ถ้าผมถ้าเอาไหนเลี่ยมเดิมผมจะก็จะเก็บเก็บพยายามเก็บไว้นะครับถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงผมจะเก็บไว้นะครับ เนี่ยเลี่ยมเดิมๆอย่างเงี้ยผมก็จะค่อยๆเก็บทีละองค์สององค์สามองค์สี่องค์ถ้ามีมาเยอะก็เก็บเก็บไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นเลี่ยมเดิมอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอนาคตผมมองแล้วว่าหายากมากๆเลย นะครับเริ่มห่วงแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับปากน้ำรุ่นสามพิมพ์ตื้นนะครับท่านจะมีพิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้นนะครับรุ่นสามนะครับมีเนื้อน้ำมันหรือเนื้อแก่ผงเนื้อไหลโซนนะครับท่านใดที่มีก็รับเช่าทุกสภาพนะครับรุ่นแรกสวยๆหลักแสนไปหลักแสนถึงสวยๆเนี่ยสตาร์ทให้เลยหนึ่งล้านนะครับสวยแชมป์ๆจริงๆเนี่ยแต่หาได้ยากนะแต่หลักแสนหลายๆแสนเนี่ยเป็นประจำสวยๆเนี่ยนะครับสบายๆ นะครับยิ่งมีเคลือบยิ่งแพงพระท่ากระดานวัดต้นลำไยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ขอเลขที่สถานที่ส่งพัสดุด้วยครับขอบคุณครับรบกวนไทยบล็อกมาหน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับท่านใดที่มีอย่างเงี้ยจะจะวันนี้ที่เอามาไลฟ์เนี่ยเพราะว่า จะเตือนว่าเอ้ยถ้ามีเลี่ยมเงินอย่างเงี้ยอย่าไปแกะนะครับ อย่าไปแกะนะครับมายังไงก็มาอย่างนั้นเลยเอามาให้ผมดูได้เลยนะครับ นี่ <coughs> นี่เลยถ้ามีก็อย่าลืมนึกถึงผมนะครับคังปากน้ำก็ปากน้ำก็อย่าลืมนึกถึงผมด้วยกันนะครับ